สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เอิญอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะขงเบ้งนั่นเอง วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสำหรับรุ่นที่ขายดีเป็นคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ ตัว V ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ได้รถสีขาวเครื่อง สามพัน ไปใช้งานเลยเป็นตัว ดี โฟร์ ดี ด้วย คันนี้ราคาตั้งขายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีเครดิตจัดได้เต็มนะคะ สนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย เดี๋ยวพาทุกคนมาดูบอดี้ภายนอกภายในนะคะ ของคันนี้กันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พามาชมกันอย่างไวเลย นี่คันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ มีโลโก้ของตัว วี เอ็น Turbo นะคะ สลักไว้แบบนี้เลยสวยๆนะคะ พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางด้วย มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย สเกิร์ตด้านหน้าไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เช่นเดียวกัน ซุ้มล้อนูนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยคือสีขาวนั่นเอง ตัวรถคันนี้ได้ยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นยางของ เดตันนะคะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตหกรูแบบนี้เลย สภาพยางสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวยางนะคะ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเอง ที่เหยียบบันไดด้านข้างนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลยโลโก้นะคะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะคะ ก็ยังอยู่ครบไฟเลี้ยวกระจกมองข้างคันนี้จะยังไม่มีมานะคะ สวยๆกริบๆเลยนะ นี่คิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดฟิล์มดำให้รอบคัน พร้อมกับแผงประตูที่จับด้านข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียมด้านบนหลังคานะคะ ของคันนี้เขาก็เดิมๆแบบนี้เลย นี่ บนหลังคาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันเลยว่ารถคันนี้สวยๆเลย ถัดมานะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ พร้อมกับดวงไฟนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ชำรุดไม่แตกไม่ร้าวนะคะ พร้อมกับที่คาดกระโปรงด้านท้ายเป็นแบบโครเมียมนะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่มีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้นะคะ อย่างเท่เลย พร้อมกับตัวที่ปัดน้ำฝนกล้องมองด้านหลังนะคะ พร้อมกับสเกิร์ตด้านหลัง พร้อมไฟทับทิมคู่หลัง และมีเซ็นเซอร์ให้อีก สอง จุดด้วยสำหรับตัวรถด้านท้ายเป็นแบบ manual นะคะคันนี้ นี่ manual โช้คพยุงท้ายนะคะ เดิมๆเลย เรามาดูภายในกันนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะ รายละเอียดนะคะบอดี้เดิมๆหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ ด้านท้ายไม่โดนมาแน่นอนนะสำหรับคันนี้ ภายในตัวรถได้ภายในสีเบจแบบนี้เลยนี่ ภายในสีเบจแบบนี้เลยนะคะแอร์เพดานมีมาให้นะคะ ด้านหลังอีกสองจุด แล้วก็ตรงกลางอีกสองจุดนะคะ ด้านหน้าอีกสี่จุดเลย บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเย็นมากๆเลยด้วยคันนี้ สวยๆเลยเดิมๆเลยด้วย ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้สวยจริงๆ เป็นรถที่น่าจับต้องและก็น่าใช้งานมากๆเลย เราไปดูภายในนะคะ ด้านหลังกันนี่ ภายในนะคะกว้างๆแบบนี้นะคะ พร้อมตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ มีที่อิงไหล่ด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมตัวเบาะที่เขาสามารถพับได้เช่นเดียวกัน ให้เห็นกันเลยภายในกว้างๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้เรียบร้อยเลยด้วย สวยๆเลยนะคะ ลายไม้แผงประตูติดมาให้นะคะ เดิมทั้งคันเลย ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ นี่ให้เห็นฝั่งประตูรถกันเลยนะคะ มีลายไม้นะคะ มาให้เรียบร้อยคอนโซลภายในนะคะ ใหม่กริบเลยด้วย รถปี สิบเอ็ด แต่ว่าภายในไม่ช้ำเลยนะคะ พร้อมกับตัวจอนะคะ วิทยุคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ ให้เห็นกันนะคะ เดิมไม่เดิมให้ดูเลยนะ คันนี้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ใช้ได้รองรับอยู่นะคะ พร้อมกับตัว แอร์ นะคะ ตั้งค่าเป็นแบบออโต้ได้เลย เกียร์ออโต้ด้วย นี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ ภายในไม่ช้ำเลยนะคะ ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ฉีก ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนใดๆนะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็ อาขออภัยคันนี้ multifunction สองฝั่งเลยนะคะ ภายในกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงก่อนได้นะคะ สถานที่นะคะอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ ขงเบ้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่า เราไปชมห้องเครื่องกัน พามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ภายในตัวรถเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าหัวน็อตโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย นี่ น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ โลโก้นะคะของตัว โตโยต้า ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน มีแผ่นกันความร้อนมาให้ครบทุกจุดเลย หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ โครงสร้างรายละเอียดเลขเพจของตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย เข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ขงเบ้งนั่นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้อยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ ย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะ สนใจรีบติดต่อมานะคะ จัดจองรถคันนี้เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ